สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกระเจี๊ยบชุบแป้งทอดครับช่วงนี้กระเจี๊ยบเป็นกระแสแล้วก็ฮิตมากๆในโซเชียลเลยนะครับเพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะครับก็เลยมีอินฟลูหลายๆท่านนำมาทำเป็นอาหารอร่อยๆหลากหลายรูปแบบเลยนะครับวันนี้เราก็จะนำมาทำเป็นของว่างๆทานเล่นกันบ้างอย่างกระเจี๊ยบชุบแป้งทอดครับสูตรนี้ทำง่ายแล้วก็สามารถทำได้ทุกบ้านเลยนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นกระเจี๊ยบเขียวเราเลือกฝักอ่อนๆประมาณห้าร้อยกรัมแป้งทอดกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำเปล่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำกระเจี๊ยบเขียวไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็นำมาหั่นให้เป็นท่อนพอดีคำครับส่วนที่เป็นขั้ว daddy จะตัดทิ้งไปเลยนะครับต่อไปเรามาผสมน้ำซอสนะครับใช้ซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่าครับจากนั้นเราก็คนผสมให้ละลายเข้ากันครับตัวน้ำซอสจะช่วยให้กระเจี๊ยบของเรามีรสชาติเค็มๆหวานๆทานเปล่าๆก็อร่อยครับ ต่อไปเรามาผสมแป้งคลุกทอดนะครับเราใช้แป้งทอดกรอบผสมกับแป้งข้าวเจ้าตัวแป้งข้าวเจ้าจะช่วยให้แป้งเนี่ยมันกรอบนานขึ้นครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับเสร็จแล้วเตรียมนำไปคลุกกับกระเจี๊ยบได้เลยครับ เรานำน้ำซอสเทใส่ลงไปคลุกกับกระเจี๊ยบก่อนนะครับตัวน้ำซอสเนี่ยนอกจากจะเพิ่มรสชาติแล้วก็ยังจะช่วยให้แป้งเนี่ยมันเกาะกับกระเจี๊ยบได้ดีขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็นำแป้งคลุกทอดมาใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนครับจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ตัวแป้งเนี่ยมันเคลือบตัวกระเจี๊ยบให้ทั่วครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งส่วนที่เหลือลงไปครับ แล้วก็คลุกเคล้าต่อจนกระเจี๊ยบเนี่ยไม่ติดกันเป็นก้อนเลยครับ คลุกไปเรื่อยๆจนแป้งเคลือบทั่วแบบนี้แล้วก็ไม่ติดกันแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ daddy ใส่น้ำมันลงในกระทะให้เยอะสักนิดนึงนะครับกะว่าให้พอท่วมกระเจี๊ยบครับ จากนั้นเราตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเลยนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปทอดเลยครับพอใส่ลงไปแล้วเราปล่อยให้แป้งมันเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะคนกลับไปกลับมาครับเสร็จแล้วเราก็เบาเป็นไฟกลางนะครับแล้วก็ทอดกลับไปกลับมาเรื่อยๆจนกระเจี๊ยบเนี่ยเหลืองกรอบเลยครับพอแป้งที่เคลือบกระเจี๊ยบเหลืองกรอบแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราเร่งเป็นไฟแรงอีกครั้งหนึ่งเพื่อไล่น้ำมันตัวกระเจี๊ยบจะได้ไม่อมน้ำมันครับ พอกรอบได้ที่สีสวยแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ วันนี้เราจะจัดจานทานคู่กับน้ำจิ้มไก่นะครับ เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูกระเจี๊ยบชุบแป้งทอดครับ เป็นเมนูทานเล่นง่ายๆที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับ ตัวกระเจี๊ยบจะมีรสชาติเค็มๆหวานๆทานเปล่าๆก็อร่อย หรือจะจิ้มกับน้ำจิ้มไก่เพิ่มรสชาติก็อร่อยเข้ากันครับ ใครที่ชอบทานกระเจี๊ยบก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ